นะ FC ทุกท่านนะฮะมาส่งต่อ มาบ้านความสุขนะครับ ร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ พี่น้องอยู่ที่นะครับอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้าน ชั้นครึ่งนะครับผม ชั้นครึ่งนะครับมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ 3 ห้องน้ำนะครับ 1 ห้องครัวสวยงามมากครับผม แล้วก็ 1 ที่จอดรถได้ด้วยนะครับ นี่ครับห้องครัว เนี่ยสวยงามขนาดไหนนี่ ให้ FC รับชมกันเลยนะครับ ออกสไตล์ผมว่ามันสไตล์แบบคล้ายๆญี่ปุ่นด้วยครับผม นะครับ ขาวสะอาดสะอ้านมากครับพี่น้อง ดูครับโคมไฟครับน่ารักมากครับผม น่ารักมากนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับผม ใช้พื้นที่บ้านทุกส่วนนะครับ ได้ลดอย่างลงตัวครับสูงโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือในห้องครัวนะครับ พอ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถได้ด้วยนะครับผม นะฮะชั้นล่าง ไปก็จะเป็นชั้นบนครับผม นะฮะ ข้างไปอีกข้างบนก็จะมี2ห้องนอนนะฮะ ตอนนี้ก็จะมี1ห้องนอน1ห้องน้ำ ข้างบนก็จะมี2ห้อง นอน1ห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องพระด้วยครับผม นะฮะห้องพระอันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับผมห้องเก็บของได้ด้วยข้างล่าง ส่วนด้านนี้จะแนะนำก็คือห้องน้ำครับผมในห้องครัวจะมีห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ นะ กว้างใหญ่เหมือนกันครับผมห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากครับ ฝักบัวใหญ่มากครับอาบน้ำได้สะใจดี นะครับ กว้าง นะกว้างใหญ่เลย นะครับ ช่องใหญ่ช่องเต็มไปดูช่องศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม เดี๋ยวศรีสะเกษสร้างบ้านจะ อธิบายรายละเอียดทุกอย่างให้รับทราบนะครับผม อันนี้เป็นเบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ก็ทำงานกับท่านมาหลายสิบปีแล้วครับผม ตอนนี้ก็เลยขออนุญาตออกเบื้องหน้าหน่อยนะครับผม <laughs> ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากช่องเบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจในการรีวิวบ้านสวยๆให้ FC รับชมกันแบบสไตล์สนุกสนานครับไม่ซีเรียสครับพลังบวกร่วมกัน นะครับ จะไปพับดู นะฮะข้างบนเป็นไงบ้างนะครับผม อันนี้เป็นห้องพระนะครับสาธุนะครับผม เนี่ยห้องพระอลังการงานสร้างมากเลยนะครับห้องพระ ถัดจากห้องพระก็จะเป็นห้องนอนนะครับ นะห้องนอนทุกห้องมีแอร์หมดครับผม มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับห้องนอน นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับผม นะสไตล์สะอาดสะอาดสีขาวครับ เนี่ยห้องน้ำในตัวครับผม นะชั้นนี้ก็จะมีหนึ่ง ห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ ห้องโถงก็ขนาดใหญ่ครับผม สูงโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ของศรีสะเกษสร้างบ้านนะน้องเติ้ลถ่ายภาพนิ่งเรียบร้อยแล้วครับผม ภาพนิ่งแล้วก็เลยนั่งพักหน่อยหนึ่ง ครับ home theater มีแล้วพร้อมแล้วนะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีนะห้องน้ำอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็เป็นห้องนอน นะทัศเนี่ยทางทิศตะวันออก แล้วก็มีห้องนอนอีกหน้าบ้านนะจะมีระเบียงด้วยครับฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนิดนึงครับ บันไดก็เป็นไม้นะครับผม จับด้วยสเตนเลสครับ ออกโทนแบบสบายตามากครับผมไม่ต้องเปิดไฟก็สว่างมาก นะครับ นี่ครับอีกห้องนอน ทุกห้องก็จะมีแอร์เย็นสบายนะครับ รีวิวบ้าน มีความสุขมากครับวันนี้ <laughs> เย็นครับพี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็จ้าเอก็จะเห็นรูปตัวเองครับผม นี่ครับ เห็นแล้วเจอแล้วครับ ทุกห้องจะใหญ่มากครับ ห้องน้ำนะครับกว้างด้วยนะครับ ผมใหญ่ด้วยนะครับ สะอาดสะอาดเลย เดี๋ยวไปดูการรีวิวบ้านข้างล่างครับ อันนี้เป็น มีระเบียงข้างหน้าบ้านนะครับ ผมตัวนี้ นะประตูทางเข้าหน้าบ้านทิศตะวันตกครับ เดี๋ยวใช้ไปดูเบื้องหลังของศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ตอนนี้กำลัง โม้กันใหญ่ฮะอยู่หน้าบ้านครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องหลักอยู่ที่ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม นะครับบ๊ายบาย เติ้ลบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ารับชมนะครับ ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ